กินใหญ่เลยนะ อันเนี้ย กินไปเลย โอ้โอ้โอ้กัดใหญ่เลย เอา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  นี่นี่อย่ากัดมือแม่นะ
นี่นี่ มันไม่กัดใครอ่ะ
เก่งเก่งเก่ง
แต่มันเคยกัดหนู
กัดเจ็บไหม
เจ็บเจ็บเจ็บ
เหรอ
มันกัดหนู
กัดทำไมอ่ะ
มันมันดมกลิ่นผิด
อ๋อ มันผิดกิน
อืม
ใช่ไหมกระปุกเอ้ย เก่งนะลูก เก่งมากมาก
แล้วมันดมกลิ่นไม่ถูกอ่ะมันเลยกัดเลย
อืม
หนูไปจับสิ่งของอะไรอ่ะมันเลยก็จับกัดหนูเลยอ่ะ
อืม เก่งเก่งเก่งค่ะ หนูเก่งนะคะ
มันเป็นผู้ชายแม่มันมัน
หนูเก่งนะ น้องผู้ชายเนี่ยนะ น้องกระปุกนะ
มันเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงแม่
อืม
กระปู
กินใหญ่เลย
หนูก็ดูมัน
ดูดิ รอยฟันเขานะ รอยฟันเขากัดใหญ่เลย
ข้างในสองอัน
อืม
อะไร
เก่ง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 
เด็กกองยังมีชิ้นใหญ่อยู่เลย
นะ
ใช่ หมดแล้วไปกินหมดแล้ว
ใกล้แล้วเนี่ย น้องก็จะกินหมดแล้วเนี่ย กระปุกอร่อยแครอทนะคะ อร่อยแครอทใหญ่เลยนะคะ
แป๊บเดียว
หนูกินแครอทใหญ่เลยนะ อย่าไปกัดมือแม่นะ กัดแครอทนะ กระปุกนะ อุ๊ย
กวดน้ำตก
ตกใจเลยอ่ะ น้องตกใจหูตั้งเลยอ่ะ หนูหูตั้งเลยนะ
เจ้า แม่ดูหูข้างนี้
อืม
นี่หูน้องเอ๋ย
อืม หูตั้งเลยอ่ะ หนูหูตั้งเลยนะ หัวมันเสียงดังใช่ไหมลูก
สภาพปิกาจูให้ทุกคนดูปิกาจูหนูเห็น
อืม <laughs> พิกาจู ปิกาจูไอรินเป็น
ดูสิทุกคน
เป็นน้องกะปิไปเลย
น้องกะปิ ศิลปะ
<laughs> ศิลปะ โอเค